เอ่อเดี๋ยววันนี้เราจะมาถอด TFR ก็อีซูนี่แหละ TFR คลัตช์หมด ตอนนี้ช่างถอดเสร็จแล้ว แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนตอนถอดไม่ได้ถ่ายดู เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ <coughs> อืมลูกพี่เขาหยุดนะ ลูกพี่เขาหยุดก็เลย ช่างไม่ได้หยุดเล่นคนเดียวเลย ตอนนี้ถ่าย ถ่ายคนเดียวนะถอดเสร็จแล้วนะเรามาดูกันว่ามันเป็นอะไร ลูกค้าแจ้งว่ามันมันวิ่งไม่ออกมันเร่งไม่ขึ้นไปไม่ได้ไม่นะครับนะ ตอนนี้เราก็ถอดมาแล้ว เนี่ย อย่างเงี้ยไหม้นะอีกข้างนี้มันก็ยังมีให้เห็นแต่อีกข้างนี้มันไม่ไม่เหลืออะไรเห็นแล้วเหลือแต่เหล็กเนี่ยอย่างเงี้ย นะเหลือแต่เหล็ก ก็ต้องทำการเปลี่ยนนะ เอ่อเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่อะ เนี่ยเปลี่ยนใหม่ อันนี้เขาเรียกหวีคลัตช์เนาะ เนี่ย <coughs> หวีคลัตช์ก็ทำการเปลี่ยนเนี่ยเป็นรอยแล้ว ถ้าพูดถึงเอาไปล้างนะไม่ต้องคิดจะล้างเลยนะ เวลาถ้าหวีคลัตช์เป็นรอยนะยิ่งล้างยิ่งหายครับ ยิ่งล้างยิ่งหมดพอหมดแล้วมันกดไม่ไม่มีกำลังกดที่เต็มร้อย ใช้ไปเดี๋ยวมันก็ลื่นลื่นแล้วมันก็ไหม้อีกแหละ อืม ตั้งใจเปลี่ยนเลย ตัวนี้น่าจะสองพันกว่ามั้ง อืม ตัวนี้ก็มีให้เลือกอะมีแปดร้อยพันกว่ามี แล้วแต่งบเจ้าของ งบประมาณก็ตั้งไว้สักประมาณสักห้าพันได้อยู่มั้งตัวเนี้ยนะ ก็ลูกปืนไม่เป็นไร <coughs> ลูกปืนผ่านนะ ช่างก็เช็คดูให้เลย ลูกปืนก็ไม่เป็นไร เช็คให้เรียบร้อย แล้วก็ อืม อันนี้ก็คือถอดมาแล้วสนิม เนี่ย <coughs> แล้วก็ก่อนจะประกอบเราก็ต้องคันทาจาระบีนะ มันจะได้นิ่มๆหน่อยเวลาเข้าเกียร์เข้าขัดนะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะ <coughs> เนี่ย ข้างในอ่ะ <coughs> เนี่ย อ่า เนี่ย ก็เป็นรอยนิดหน่อยไม่เป็นไร ขัดได้ แต่ถ้าไปล้างยิ่งล้างยิ่งลึกนะ ก็เอากระดาษทราย <coughs> หยาบๆหน่อยขัดนะ อ่า นี่ก็ช่างไม่มีอะไรหรอกก็มีเนี่ยขาตั้งนะ แล้วก็ <coughs> เนี่ย ตอนนี้มุดมาใต้ท้องรถ อืม เนี่ย หนูล้อ เอาล้อรถไถมันมาลองไว้เลย อ่า ลองไว้นะ ก็ให้มันสูงขึ้นหน่อย เราไม่มีแท่นยกแท่นอะไรเขาหรอกนะ เราอยู่ในป่า ก็ทำเท่าที่ทำได้เนาะ <coughs> อ่า เดี๋ยวก็เสร็จ ก็จะมาถ่ายให้ดูตอนประกอบ ก็ต้องไปซื้อลายก่อนพรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันจันทร์ ก็วันนี้ถอดให้เจ้าของมาดู อืม ก็ถอดแล้วก็อย่างที่คิดแหละคลัตช์ก็หมดก็หมดอ่ะพวกนี้เวลาคลัตช์หมดมันวิ่งไม่ออกหรอก อืม ก็ <coughs> คลิปนี้น่าจะมีเท่านี้น่าจะต่อเอ่อคลิปที่สองนะคลิปที่สองคือประกอบแหละ อืม ประกอบเสร็จแล้วก็จะทำการ ถ่ายดูอีกครั้งหนึ่งแล้วตอนนี้ก็คือถอดก็ไม่ได้ถ่ายดูเพราะว่า อย่างที่บอกกับวันอาทิตย์นะ ก็มันก็ลำบากในการถอดอยู่เวลาถอดมันก็ไม่ได้ง่าย อืมเพราะว่าเครื่องมือเราก็ไม่ค่อยครบอืมเพราะว่า อืมห่างหายงาน รถยนต์ไปนานเลยอะ หลายปีสามสี่ปีมั้งที่ไม่ได้ ทำรถยนต์ เพราะมาอยู่นี่ก็คือไม่มีงานไม่มีใครรู้จักเนาะ พอมีคนรู้จักก็งานเข้าเรื่องธรรมดาอืมเรามาอยู่ใหม่เราเป็นเด็กใหม่อะ ก็มาดูรอบๆอืม อันนี้ก็ตระกูลเขา ที เอฟ อาร์ นะครับเขาเรียกมังกรทอง อ่ะ ดูจากฝา นะ ฝาสีทองอืมรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันครับนะแรงประหยัดอืม คุ้มครับรุ่นนี้คือรุ่นแรกๆของ Isuzu เลยที่ช่างเอ่อเขาเรียก ช่างชื่อเสียงให้ Isuzu นะ ก็คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวก็ติดตามชมตอนเอ่อ ประกอบเสร็จ ก็ประกอบเสร็จน่าจะ มีการถ่ายให้ละเอียดกว่านี้นะ อ่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะ ขอบคุณครับผม